เปิดประเด็นด้วยเป็นไงทางสังคมอ่ะกูเองอ่ะ
ใครเรียกกูวะ
กูเข้ามามั่วกับพวกแม่งเว้ย ว่าเข้ามาใน market ดิ กูโดนลุมว่อน ว่อนว่อนกูกูไม่ตายว่อน มั่วเลยว่อนมั่วเลย
ตีมาดิมอนเลขสามมอน มอนกูยิงทูตามตายหาทำไงเนี่ย มอนตีตีหน่อยมอน เลขที่สามเอ้ยสองสอง
โอ้มันตามกูมอนวางตัวนี้หน้า market เนี่ย
สวยสวย คุยอะไรสัตว์
คุยอะไรครับคุยอะไรครับ
มันมีกี่หีอะไร
ไอ้ตัวมาตะเนี่ยโหล
ไว้ได้แต่เยอะพวกมึงอ่ะกูมีแค่สามตัวเองนะเว้ยกูมีสามตัว แล้วมึงทำไมอ่ะหนึ่งหนึ่งกูได้ทุกคนอ่ะ คุยอะไรอ่ะคุยอะไรอ่ะไอ้สัตว์เดี๋ยวกูจะเก็บแม่งหมดเซิร์ฟเลย
โดนกูโดน
ไอ้จะตายแล้วตายตายตาย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง อันนี้อันนี้นี่
ไอ้ผู้หญิงเนี่ย ไม่ตีกูเฉย
ปีมันยิงไม่ได้หนูรู้ยัง
ตายตาย
ไอ้พวกหน้าหี
มันตีใครวะเนี่ยมัน
โลกตายไหม
มันตีใครเนี่ย
พวกกะโหลก ใครไม่เมดคิดวะคนไหนไม่เมดคิดมั่ง มีอีกไหมงามไส้ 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 เกิดบึมเลยมึงไม่เอาตัวเกิดก่อนวะ มีอีกไหมงามไส้ มีอีกไหมงามไส้ มีอีกไหมงามไส้
ตาย
มีอีกไหมงามไส้
อืมอืมอืม
ไปดันใครเหรอพวกมึงอะ อะไรเนี่ยโดนหนึ่งกดสอง โอ้ยในกระจอก อะไรทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย
ตาย
มีอีกไหมงามไส้ ไปไปคิดหาพ่อมึงไหนงามไส้
ทำได้เหี้ยอะไร